Oh, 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 oh. I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
ต้องยิ้มท่าไหน ต้องท่าหมาไหม ถึงจะได้ใจเธอ บาย ช่างเฟรมเหล็กดัดสักลายเมืองกาญ
Oh, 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 oh. I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
Yeah. Yeah. When I walk on by, girls be looking like damn he fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I, I, I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I'm sexy and I know it.
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
พอเดินเข้าไปแค่ เอ้า เย็ดแม่ไม่ใช่
Gotta be so strong. There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh.
She's just not.
Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder, Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder.
么么哒，特别特别喂喂喂，么么哒，喂喂。
ใส่เสื้อคลุมกูอีกแกของมึงก็มีไม่ใส่ของตัวเองไปอะ อะไร อันนี้เสื้อกูมึงเหอะ อ่ะ มึงซื้อมาจากไหน กูก็ซื้อมาจากในห้างไง ห้างพ่อมึงอะกูซื้อมาจาก Shopee สองร้อยแปดสิบพ่อมึงนั่นแหละ อย่าจับผิดได้บ้างยืมใส่แค่นี้จะเป็นไรวะ พ่อมึงแหละ ใส่ของกูแล้วมึงเคยซักให้กูบ้างไหม พ่อมึงอะแหละ พ่อมึงอะแหละ พ่อมึงแหละ พ่อมึงอะแหละ พ่อมึงอะแหละ พวกมึงคนละพ่อ หรือว่าแม่งมีชู้
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ สิ่งที่เขาเรียกกันว่ากล้ามทองน่ะ ว้าว เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ ไป ภาวนาให้มูได้ลูกแก้วเยอะๆนะทุกคน หนึ่งปั๊บ อ่ะไปค่ะ ลูกแก้ว ลูกแก้วทุกคนกดดัน ลูกแก้ว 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 พิมพ์ว่าลูกแก้วกดดันมัน ลูกแก้วอย่าง
เฮ้ยนัดไปทำอะไรมาวะตัวเปียกอะ ไปข้างนอกมาข้างนอกมันฝนตกมันก็เลยเปียก ระวังเป็นไข้นะเว้ยไข้อะไรวะไข้เธอไม่ได้ขาดเธอไม่ได้ คนโดนฝนอาจเป็นหวัดคนโดนซัดอาจเป็นมึง
เข้าสุดลงพื้นยืนอยู่บ่ไหว หายใจ บ่ทัน
ไอ้นี่มันมีดีอะไร ก็แค่หล่อ รวย แต่งตัวดี ผิวขาว หน้าตาดีจมูกโด่ง ตาก็สวย ปากยังน่ารักเลย โอ้ ว้าว
โอ้ยเฮ้ย เกมหัวคุย भाई भाई लड़ाई होगी भाई। तेरी लड़ाई है, तू जाके देख।
คนเก่าเธอไฮโซฉันแค่ชาวสวนที่เก็บผัก เขามันฟันทองฉันแค่ไอ้ดำเหล็กดัด เรื่องทั้งหมดฉันจำยอมให้ฉันกำลังเจ็บสัตว์ ฉันรู้ฉันเกะกะแต่ขอให้ฉันได้มอง
โดนเขาทิ้งอีกแล้วหรอ โอ้ โอ้โห
อาวุธพระเจ้าไอ้ไหมแล้วเขาจะเรียกกูพระเจ้าเหรอนี่แหละพระเจ้า
ไม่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 เมืองนี้ไม่มีพระเจ้า
มีดิกูไง